วันนี้วันสงกรานต์
เดี๋ยวมันถ้ายกว่าไหม เออ เออ
วินาสการ
ตอนนั้นแหละ
ลูกขอกราบสักการะบูชา บิดามารดา
บิดามารดา
ที่ลูกน้อมระลึกถึง
ที่ลูกน้อมระลึกถึง
พระคุณท่านเมตตาการุณ มีพระคุณต่อบุตรธิดา
มีพระคุณต่อบุตรธิดา
เออเจ้าเสวาน้ำกับวาน้ำเวลาว่าพร้อม
ที่ให้กำเนิดลูกเกิดมา
ทั้งการศึกษาและอบรม
ทั้งการศึกษาและอบรม
ถึงแม้ลำบากขืนผม
ถึงแม้ลำบากขืนผม
ทุกระทมสักเพียงใด
ทุกระทมสักเพียงใด
ท่านไม่เคยหวั่นไหว
ท่านไม่เคยหวั่นไหว
ต่อสิ่งใดที่ได้เลี้ยงลูกมา
ต่อสิ่งใดที่ได้เลี้ยงลูกมา
พระคุณท่านล้นฟ้า
พระคุณท่านล้นฟ้า
ยิ่งกว่าธาราและแผ่นดิน
ยิ่งกว่าธาราและแผ่นดิน
ลูกขอบูชาเป็นอากิน
ลูกขอบูชาเป็นอาทิ
อ่า
เออเออสับไปเนี่ยคือนั่งมานั่งพี่มา
เจ้าน้ำตาสิไหลล่ะติน
ให้จงรักษา
ขอคุณ
ไม่หยังดอกอยู่นี่คือเก่าละ
ใช่ใช่บทโจกอีกแล้ว
เอา คือเห็นบทโศกพอ
ใช่บทตีบทโจก
ลูกหลานหลายคือเห็นบทโศกคือไห้ยังสั้น
แม่แจ๋วสงกรานต์แล้วก็ไปนั่ง ยาด้วยกันอ่ะสงกรานต์
ใจน้ำตาไหลโป๊กโป๊กออก
เซ็ตน้ำตาแล้ว
คนลิ้นมันขึ้นดีเลย
หัวเล่น
รับพรรับพร
เอ้า
เป็นสันวันดี
เออ
นั่งอยู่ซ้ำนี่ก็ดีแล้วล่ะ เลิศลำประเทศป้า มีใจขันมาล่ามาสมมาแม่ แม่บ่ถือสาตั้งแต่ข้าวยังน้อย เหนียวอาบน้อยห้อยห้ำ
เอาแล้วอีแม่กับเซ็นบทโขกเอ้าใส่เงี้ยนี่ไหม
บอกไป
ยังไงเดี๋ยวนี้
น้ำตาเขาออกเลย
เจ้าถึงเจ้าห่างนี่มันหลายคนเนาะว่าพุง
เอ้าว่าไปเออ
รอให้มันจบอ่ะ
เออเออเจ้าว่าให้ผู้นั้นผู้นี้
เฮ็ดให้ให้ได้แจ้งเลยนะได้มาเขา เขาปลูกเบาให้ได้เงินได้ทอง กับพะโลจะได้ถึงหา กับพะโยจะได้ขาดถึงวัง กับพลังให้ยังดีคือเก่า อายุวันโนสุขังพลังคนสา
สาธุ
เออ
ลูกหลานขอมากรรม โดยกายเป็นกรรมกรรมโนกรรมกรรมไม่ถาม
ผู้ไทย
นั่น มาแล้วผู้ถามอ่ะ
เออแม่ค้าแม่ค้ายังมี บทบาทอยู่ว่ะ แม่ค้ามีบทบาทอยู่ว่ะ เออน้ำตากูออก
ยายแจ๋วไป
เออหมาแมงเลย น้ำตากูออกน้ำลูกน้ำหลานแบบ
ถึงนายไทยจะดีๆเอาน้ำตาที่ไหลออกมาสั้น
น้ำตากูไหลว่ะ
น้ำตาไหล
มานั่งนี่เขาเองน้
มา มานั่งนี่ไปบ้าง ให้เขาต้องนำ เออเออเออเจ้าก็เป็นปอมเป็นแม่คือเขาเหรอ เออเออ
นะ
เออ
ว่ากันไหนนะ
มือนี่ละมือมือสดๆน่ะน้ำตาเรา
น้ำตาออก
เราบ่เคยน้ำตาออกดอกไฟสดน่ะ
เออเออ
มื้อนี้
มา
เดี๋ยวพ่อใหญ่สม
นี่ล่ะมามาขอน้ำนะ
น้ำก้อน ไอ้ยาเดี๋ยวไอ้ยาลงมาขอ
เพิ่นเอาลูกสาวหลาเพิ่นอัน
น้ำหมดหมอเจ้านี่ล่ะ
เห็นว่าบัดเนี่ยคือไห้คือดังแข็ง
ไหนไหลของมันเอง
คือดัง
น้ำตามันไหลเองก็ไหล
คือกันเหรอ
เออน้ำตาเอาบ่ออกดอก มันไหลเอง
ฝนสิดีดิพ่อ
เออเออปีใหม่นี่ให้โชคให้มาเด้อหมายเอ้ย
มาแล้วล่ะ
ไอ้เด็กว่าหลายๆที่พอก็ได้
บ่ให้เรียนในโลกได้เงินหลายๆจะได้ขายงัวให้โชคให้มันให้อยู่ดีมีแห้งอายุมันขวัญยืน
เอออย่าพอ สุขภาพแข็งแรง
เออ
เรากินแล้ว
โอ้ยโอ้เจ้าแม่มันดอกให้อยู่ดีมีแห้งนี่ล่ะให้หาอยู่หากินให้โชคโตมันมันมันผู้ก็ได้
มีมือนี่เหรอพ่อใหญ่สมบูรณ์
นอนหลับให้ได้เงินตื่น
เงินตื่น
นอนตื่นให้ได้เงินแสน แสนมือไป ให้ได้ตะเพชรก็ต้อง
ใหญ่ เบิ่งพ่อใหญ่ไปเรื่อย
เออบักลาเออให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
อันนี้ของ อันนี้ของความเอาฝากนะเด้อ
ๆบ่ต้องรับมันดอกเออจ้อยเอ้ยอ้วนจักเทียเลยเจ้า เออรถเก้าๆที่แขนมา
อยากให้โชคให้มันทุกคนนะ
เอออยู่ดี
ประเพณีนะครับก็
ให้โชคให้มันเออเออ
หดน้ำผู้เฒ่า
ทำมาหากิน
มันไปแล้วมัน
ไม่ใช่ล่ะ มันเงยหน้าขึ้นเบิ่งไงแท้
หลานเจ้าของบ่ได้อีก
จำไม่ได้มันหนวด
มัน
มันมีหนวดนะ
มันมีหนวด บักนี่ได้ไผนี่ บักเสียได้ไรนี่
บักนี่บ่รู้ว่ะ
มันมีหนวดคือกัน
บักตาแตกนี่ เออบักตาแตก
นั่งก่อนนั่งก่อนให้ลูกหลานก่อนก่อน
เออ ขึ้นไปเลย ไปบนขึ้นนะ
ดูแล้วยันรับบ่ได้คนพี่สาว
เอา มาถือไทยผมแน่บัดนี้
เอาท้ายไปแบบนี้เลย
ไทยไปจังซี่ล่ะ
เออเออเอาไปไปก่อนกัน
จะเริ่มจะเริ่มเด้อเต่าเอ้ย จะเริ่มจะเริ่ม
เออให้นายก่อน
ไม่
เอาตักน้ำมาให้นายแน่กัน ตักน้ำมาให้นายนะ
ไม่
พี่พี่สาว
เออส่งมา
ปีใหม่ปีใหม่ โชคให้มาเลย
เอาสาดออกเออ
นี่ลูกไผ่ นี่ลูกไผ่ยาอยู่ไหน
อยู่ดีแม่ล่ะ
บ่อีการคือขามแม่เจะของขึ้นน่าเกลียดแต่ว่า คนละคนละนั่นกับเมียงนอกเนาะ บ่เลยกลับมาใหม่เลยบ่ได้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 คนละคนขามยายหนูคนละคนบ่ได้
ลำเอียงสิ
เออลำเอียง เออบ่ได้
กรรมการลำเอียงเออเออบอกตุ้ยตุ้ยนี่ ให้ เรียนหนังสือเก่งๆเด้อเจ้า ให้ได้เป็นเออเจ้าเป็นนาย ว่าจะ
เออ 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 เอาคือบ่เอิญลุงหมานนะ
เอาอ่อนพระยายเมย์สุขคนมันนี่เอามาห่มผมจะไปปั้นปั้นต่อทุนเลย ไปที่ออก
เดี๋ยวเด้อทางนี้กับบ่ทันในเว็บ
น้ำน้ำ
ทางนี้กับบ่ทันในโหด ฉันบ่ทันในโหด เอ้ยอ่ะ เออเอาฉันบ่ทันในโหดเอาตายบ่เสียเงินก็ดีวะ ตายฉันบ่ทันในโหดสร้างวะ
จัก
เอา
จักสิเมาเมาละ
เลี้ยงวัวได้หลายหลายตัวเด้อ
ไม่สมเรามานี่เราเมาเราแล้วเมา
ฉันบ่ทันได้โหดเจ้าไปก่อนฉันบ่ทันได้โหดเจ้ากับพญายสอ
ไปนั่งเถอะไอ้สอกับไอ้หนูน่ะ
จ้า
คู่หนี
เจ้าเป่านี่อยากอายเด้อ
บ่โหดไม่ใช่พูดเนี่ยบ่โหดไม่ใช่พูดเนี่ย บ่โหดไม่ใช่พูดเนี่ย
เจ้าเป่า
บ่โหดไม่ใช่พูดเนี่ย
เอาพอลุงก็ได้ แข็งแข็งเด้อ อยู่น้ำนองน้ำนุง
อยู่โดน
อย่าหลงบ้านหลงซองเด้อ
เออบ่แน่ละ
อย่าหลงบ้านหลงซอง
เออให้รู้ให้ได้หลายหลาย
เอาไปซื้อนมกินซื้อขนมโดโซได้
ไป อยู่ดีดีอีหล่า เจริญ
แม่ป้านั่งลง
เลี้ยง
เนี่ย
ยาย
จะให้ไอ้คนว่าอยู่ตรงไหนว่าซัก
ยาย
คือกะว่าจะกอบอยู่ไรเด้อ ไม่กล้าบอกป้านะ
อีนั่งเนี่ย มันมาไม่ยังดอก
อีนั่งนี่มันปากรู้ติ
ปาก
รู้กับใจดี
ปากโกดใจคิดถึง
อ่า
ปากโกดใจคิดถึง
ปากไล่เนี่ยปากไล่เนี่ย
สาวเล็ก
ปากไล่ใจดี
ใจดีนะเออ
ยี่สิบล้านเด้อเป็นปากเอ้ย
เป็นแม่ค้าครับรับห้าร้อย รับห้าร้อยก็ยี่สิบ สมเป็นแม่ค้าอย่างเดียว
เนี่ยนี่นั่งนี่ปากโกด ปากโกดแท้ มาตอนนั้น ปากโกด แต่ว่าใจใจคิดถึง นี่นางพูด
ปากไล่ใจได้ป่ะ ปากไล่ใจ
ใจ ใจมันก็ก็ดีอยู่ ใจมันดีอยู่
โอ้ออกปากแล้วนี่ออกปากแล้ว
นั่นละ ปากโกดใจคิดถึง
ปากไล่ใจดีก็มี
แต่พอจะน้ำตาโปกแก
ปากไล่ใจก็ดีน้องหนีแล้วมาแล้วสาวหลามาแล้ว สาวหลามาแล้วสาวหลามาแล้ว
ได้ได้ยินข่าวว่าไห้ว่าที่ปากกสิไม่เจ้าไห้ได้ไหม ไห้ไห้ไห้ไปแล้ว
ให้อยู่ดอก
ไงไงเขามานั่งที่แล้ว
น้ำตาน้ำตาไหลเขา
มันจะมันเป็นไร มัน ไหลออกไป
ไม่หนูมา ไม่ได้สอนมาพี่มานี่หน้าบัดเดียวเอาคือบริหารให้นะ
ปากโกดใจคิดถึงนี่นั่ง
ไม่ได้ว่าอยู่
ใช่ไหมใช่ไหมว่าลูกหลานนั่นเหรอนั่งอยู่น้ำตาจ่อยโก
มันเป็นยังไงน้ำตาออกไปไปล่ะ
ออกไปไป
ให้กันเนาะ ให้กันเนาะ เจ้าใหญ่น้ำแข็งพี่เรา
เจ้าเจ้า
ให้กล้อมกัน
แล้วอ่า หลานสาวลูกเป็นยายงวน
ลูกพด บ่ต้องพาก
มาขอขมาลาโทษพ่อใหญ่ปีทั้งปีทั้งเดือน เมื่อกี้กรรมมโนกรรมกรรมใดที่ผู้ขาเคยเว้าเคยจาเคยแสดงออกบ่สมควร เอาสิกรรมให้ผู้ขาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เคยโกรธเคยเกลียดให้ผู้ขาผู้ขาก็ขออโหสิกรรม
อ่าเกลียด
เดือนนี้เวลานี้เดี๋ยวนี้ขอองค์พระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆพระอริยสงฆ์เจ้าครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
แสดงว่าเขาวัด
เลยมานำกลุ่มน้ำเลียมพ่อใหญ่แม่ใหญ่อีพ่ออีแม่สุขุสุขคนสุน้ำนี่นางอยู่นี่บัลลังก์ทองนี่ล่ะ พวกนี้คือสงกรานต์ นางอันนี้นางให้หายเลยนางอันที่คนมาปี
นั่งนั่งไห้เลย นั่งไห้เลย
ว่าแม่เราขีดเสียงอยู่ที่อย่างมาปีนี้
นี่ล่ะ
เออให้เราใจดีให้เรายิ้มให้เรา
นี่นั่งปากโกดใจคิดถึงเรื่องเลย
ให้พ่อใหญ่มีความสุขความเจริญเด้อพ่อใหญ่พ่อมันอะไรมีความสุขความเจริญเด้อ
เลี้ยงหมูเด้อ
เป็นโฮมโพของใจของลูกของหลานใส่กับยาให้ใส่มีแม่งใส่ไข่ใส่เศร้าเหล่าพ่อไข่พ่อเศร้าเหล่า
ว่า ก็เศร้าแม่มันดอก
ใหญ่หลงมาเดี๋ยว
เอออย่าให้ลงบ้านลงเลี้ยงเข้าใจว่า
แม่มึงจะไปลูก
ให้เป็นพ่อเงินพ่อช่องพ่อขุมพ่อเต่าอย่าเป็นพ่อเหล่าพ่อแบบสี่สิบกับว่าให้เป็นพ่อ
เดี๋ยว
ของได้เลยนะ
มึงคือไป
เขาคือเขาคือว่าจะท่วมอยู่บ่พอเศร้าเลยที่เรา
เต่าเนี่ยมีศีลมีธรรม
หลงบ้านเนี่ยเมาหลงเลย
เออคอยลงบ้านเนี่ย
ว่าเป็นพระเจ้าเราคอยกระหลง
คอยลงบ้าน
คอยที่ออก
อายุดีไม่แย่อายุมัน
ตัวแทนเป็นไงหวานเด้เนี่ย ถูกปะ
เบิดจัด
เขาว่าผมหมดอีก
เป็นตัวแทนของ
ว่าเขาผมว่าผม
แม่หวานก็อยู่แล้ว
เออ
มีความสุขความเจริญเด้อ
ไปหลายคนแล้วล่ะ
ไปเบิดอะฮอดปักใจเลยล่ะ ฮอดปักใจเลยไป
ไปออกหัวน้ำกันเด้อ
นะครับ อันนี้เป็น คนหลงนะครับ
ไปผู้ใดไปไหนคนไปแล้วห้ามอย่าเฝ้าไป
<laughs>
อยู่ อยู่ร้อยปีรถ
เออ ขอขมาลาโทษกรรมใดสิ่งใดที่เคยล่วงเกินยาแต่ทางทางผู้การขอขมากรรมน้ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้ทุกคนหลงยังหวานนี่
งานนี้ครับ
ไปล่างลูกครับ ลูกไม่หวน
โอเคครับ สุขสันต์วันสงกรานต์เด้อ ผู้เฒ่าจักสิอยู่นำเฮาได้อีกจักปีเนาะ เฮ็ดดีได้ก็เฮ็ดดีเว้าดีได้ก็เว้าดี ซอยหยังได้ก็ซอยเด้อพี่น้องเด้อ
เล็กน้อยเล็กน้อย